ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่ น่ารักทุกท่านนะครับ ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังหวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่งก็วันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งนอยเนาะซึ่งเป็นนอยสุดท้ายซึ่งก็ นอยนี้ก็ถือว่ามีพี่น้องหลายคนลุ้นกันเยอะพอสมควรนะครับก็เลย เจาะลึกอีกลงไปอีกนิดนึงนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่ 19 นะครับ19 มีนาคม 67 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ ชุดเด่นเนาะชุดเด่นที่ลุงวางไว้2ตัวนะครับลุงวางไว้7กับ8เนาะก็มา1ตัวนะครับมา8มาล่างเนาะ หวยออก85เนาะก็มา8นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ กลุ่ม ด้านซ้ายเนาะซ้ายข้างล่างนะครับลุงวางไว้3ตัวก็คือ1 2 3เนาะก็มา1ตัวนะครับมาบนนะครับ ก็ถือว่า ชุดเด่นเนาะ มาทั้ง2กลุ่มเลยนะครับ ก็หลายท่านก็อาจจะ โชคดีกันไปเนาะท่านที่เอาไป รูดเนาะหรือว่าเอาไปวิ่งนะครับ ก็คงโชคดีกันไปนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่19มีนาคมเนาะลักษณะของสูตร หรือว่าตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูการวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 19 มีนาคม 67 นะครับ อันดับแรกเนาะก็ จะเอาผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์ จากงวดที่ผ่านมา มาวางนะครับซึ่ง งวดที่ผ่านมาเนาะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ได้ ได้6นะครับ ซึ่ง การได้มาของ6เนาะก็มี เศษเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย6จะไปเป็นตัวบวก สูตรบวกเด่นล่างนะครับเนี่ยเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตัวใหม่มา แล้วก็การวาง ชุด2ตัว เด่นอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องบวกก็ต้องลบเนาะเพราะว่ามีเศษนะครับ มีเศษเกิดขึ้นนะครับ ส่วน VIP ล่างเนาะ VIP ล่างงวดประจำวันที่18มีนาคมนะครับ ล่างก็คือ85เนาะ ล่างคือ85นะครับการหาผลลัพธ์ก็จะเอา ผลลัพธ์ข้างบนเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับผลลัพธ์บวก10ล่างงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันที่18นะครับ18มีนาคมก็คือ คู่นี้เนาะ10หลัก10ก็คือ8นะครับ ส่วน5คือหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้ตัวบวกก็คือ6 6บวก8นะครับ6บวก8ก็จะได้14เนาะได้14ก็เอาแค่4มานะ มาเป็น ผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์ตัวใหม่จากนั้นก็จะมาวาง เด่นเนาะมาวางคู่เด่นนะครับ ซึ่งเด่นเนาะได้มา1ตัวแล้วนะครับก็คือ4เนาะ ถ้า ต้องการอีก1ตัวเนาะ ก็จะเอา1นะครับไปลบนะครับเพราะว่าการหาผลลัพธ์ตัวนี้มีเศษเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอา1มาลบ 4ก็จะได้3เนาะ ได้3แล้วก็ตัวมันเองนะครับก็ดึง มาเป็น4เนาะ ซึ่งก็ได้ตัวเด่นก็คือตัวนี้จะเอาไปใช้ในการวาง หลักหน่วยนะครับ ก็ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลุ่มที่จะเอามาใช้ ในการวางเป็นหลักสิบเนาะลุงก็จะเขียนไว้ข้างล่างนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยลุงจะวางไว้3ตัวนะครับสำหรับ ตัวเลขที่จะเอาไปจับคู่กับอีก2ตัวนี้เนาะ งวดนี้นะครับ ตัวที่ได้ก็คือ ได้8เนาะ8 9แล้วก็0นะครับ ทีนี้ก็มาดู คู่เด่นกันเนาะ คู่เด่นนะครับลุงตั่นจะใช้2ตัวเนาะ2ตัวที่2กับตัวที่3นะครับมาจับคู่ กับ2ตัวนี้เพื่อจะมาวางเป็นคู่เด่นเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้นะครับเอา9มาจับก่อนเนาะก็จะได้93เนาะ93 94นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น0เนาะ เอา0มาจับก็จะได้03 04เนาะ03 04นะครับแล้วก็ คู่รองเนาะ คู่รองนะครับก็จะใช้ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เนาะ <coughs> ไปจับนะครับก็จะได้83 84เนาะ ก็เป็นกลุ่มตัวเลขเนาะที่ได้จากการ จับคู่ กับ2กลุ่มนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่า6คู่นะครับถือว่าไม่น้อยไม่มากนะครับกำลังดีเลยนะครับท่านที่ ต้องการที่จะ ลุ้น หรือว่าชอบตัวไหนเนาะ ก็สามารถนำไปรูดได้นะครับ อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาก็ เด่นที่ลุงให้ไปก็มา1ตัวเนาะ ส่วน กลุ่มข้างล่างเนาะก็มา1ตัวเหมือนกันนะครับท่านที่นำไปรูดหรือนำไปวิ่งก็อาจโชคดีกันนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มอง ผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ถือว่าเป็นอีกงวดหนึ่งเนาะที่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาจากงวดที่ผ่านมานะเนี่ย มีเศษติดต่อกันนะครับถือว่าไม่ลงตัวมาแล้ว 4-5 งวดนะครับ ก็ถือว่าการ หาผลลัพธ์อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้ลบมาตลอดนะครับ ก็ถือว่า ยัง เป็นผลลัพธ์ที่มีเศษอยู่นะครับ ส่วนตัวเลขที่ได้เนาะในรอบนี้น่าจะ ได้ 6 เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 6 นะครับ ก็ต้องไปบวกกับเด่นล่างนะครับ เด่นล่างงวดล่าสุดก็คือ 85 นะครับ ก็เอา 6 ไปบวก 8 นะครับ ได้เท่าไหร่มาแล้วค่อยเอาไปลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะให้ได้เด่นให้ครบนะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ